สวัสดีครับเพื่อนๆครับ bogie99 5K Running Challenge วันนี้ครับ วันนี้เรามีหัวขบวนเป็นคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล ตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าหอฉันพุทธมณฑลนะครับ ครับเขาบอกว่าคณะเทคนิคการแพทย์เนี่ยมีทั้งศิษย์ปัจจุบันผู้บริหารนะครับบุคลากรทั้งหมดอยู่ประมาณ 200 คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขที่เขาต้องการคือ 600 คนจะเป็นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังคึกคักอยู่เลย คนนี้ขวัญใจผมเลย เดี๋ยววันนี้อาจารย์ต้นนะครับอยู่มหิดลนะวันนี้จะมาเป็นผู้ที่จะพายืดเหยียด
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ warm up
ได้ครับ
วันนี้เป็นไงครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ
ก็พร้อมครับ
ครับผม
นะฮะพร้อมมากครับสำหรับวิ่งครับผม
ได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี่ฝนตกตอนมาถึงนี่ตกหนักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ผมว่าทำให้อากาศดีนะ
แต่ไม่เป็นปัญหา ครับผม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปดูอาจารย์ต้นพายืดเหยียดเขาเรียกว่าโอ้มี
ได้ครับ
dynamic นะ
ได้มีครับ
dynamic ครับผม
ครับผม ข้างหลังมานิดเดียวครับอีกนิดเดียวดีครับดีครับ พากันมาพากันมาพอเหนื่อยปุ๊บสลับคนนำ นี่โอ้เยี่ยมเลยครับแล้วกล้องอยู่นี่นะกล้องอยู่นี่ทักทายกล้องหน่อย
เป็นงานที่ดีมากๆครับเพราะว่าเป็นงานที่รวมพลังพวกเราชาวคณะเทคนิคการแพทย์มหิดลนะครับ มาร่วมสร้างสุขภาพที่ดี เป็นรูปแบบที่แตกต่างและตื่นเต้นที่สุดเลยครับ เพราะว่าของเราเองเนี่ยเราไม่เคยที่จะเห็นขบวนที่ยาวขนาดนี้ทั้งเรียงเดี่ยวทั้งเดินและวิ่ง แต่ในขณะที่ตอนจบท้ายเนี่ยเรามานับจำนวนเหมือนโบกี้ที่เรามาต่อเนื่องกันเปรียบเสมือนสายสัมพันธ์ของคนในองค์กร สายสัมพันธ์ของคนในองค์กรกับชุมชน และต่อไปเราจะขยายลูกโซ่ตรงนี้ให้ครอบคลุมทั่วประเทศไทย
พวกเราครับวิ่งทั้งหมด 406 คนนะครับ
406 คนนะครับ
เดินขบวนเดินนะครับสายเดิน 272 คนนะครับยอดรวมครับ
ยอดรวมครับ
678 ครับ
678โอ้โห
เราขอส่งต่อกิจกรรมดีๆนี้นะครับด้วยโบกี้99ไปยังนะครับคณะแรกนะครับคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
โอ้โห